เอาล่ะ วันนี้ผมก็มีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือวิดพื้น 100 รอบนั่นเองนะ คือผมได้สิ่งนี้มา นี่ก็คือ 100,000 ซับสไครบ์ โล่ 100,000 ซับนะครับผม ซึ่งผมได้สิ่งนี้มาแล้ว ผมก็ทำภารกิจอย่างหนึ่งก็คือวิดพื้น 100 รอบอย่างนั้นเองนะ โอเค ผมก็เริ่มเลยแล้วกัน แล้วก่อนจะเริ่มก็กดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม โอเค let's go โอเค ผมก็เริ่มเลยแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ย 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 เหลือ 50 เหลือ 50 แล้ว โอ้ย โอ้ย 60 แล้ว มาต่อ 60 61 62 63 64 65 66 67 68 อุ้ย 68 69 70 โอ้ย เหลือ 30 แล้ว โอ้โห โคตรเหนื่อย กว่าจะถึง 100 ต้องกดติดตามให้หน่อยนะครับผม อุ้ย เดี๋ยวขอสักแป๊บหนึ่ง 1 นาที โอเค เริ่ม 80 แล้ว โอ้ 80 แล้ว คือเหนื่อยมาก ผมต้องทำแบบนี้นะ นี่ เอาเข่าชนเลยดีกว่า เพราะว่าเหนื่อยมาก นี่ 81 82 83 84 85 86 87 โอ้โห 87 แล้ว 88 89 90 โอ้โห 90 แล้ว เฮ้ย ขอพัก 5 นาที จึ๊บ ต่อกันเลย 91 92 93 94 95 96 97 98 โอ้โห 99 100 โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ภารกิจสำเร็จแล้ว โอเค ก็ผมก็ขอลาไปก่อน กดติดตาม กดไลค์ให้หน่อยนะครับผม บ๊ายบาย